กราบสวัสดีครับผมครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องกับสวัสดี พี่น้อง ทุกๆคนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สูตรคำนวณครับแนวทางพี่น้องครับกับแนวทางกับ ลาวพัฒนาพี่น้องครับลาวพัฒนาเด้อครับ ประจำวันที่ครับประจำวันที่ ยี่สิบหกครับเดือนสิบสองครับ สองห้าหกแปดอ่ะเขามารับชมกันครับ ประจำวันศุกร์เด้อพี่น้องครับวันศุกร์ครับที่ ยี่สิบหกครับเดือน สิบสองครับสองห้าหกแปดอ่ะครับ ครับเลขสี่ตัวครับอ่ะครับ งวดที่ผ่านมาออกยังเลขสี่ตัวครับสี่ แปด เก้าสองพี่น้องครับสี่แปดเก้าสอง จะว่าเขามาติดตามรับชมกัน ครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามไว้ก็จะได้เห็นคลิปต่อไปครับสูตรคำนวณครับลาวพัฒนากับเลขสี่ตัวครับ ประจำวันที่ยี่สิบหกครับเดือน สิบสองครับ สองห้าหกแปดอ่ะเข้ามารับชมกัน ก่อนจะไปรับชมมาเมืองคำเตือนจากทางช่องกันครับมารับชมคำเตือนกันก่อนเด้อครับเอากับ คำเตือนครับสูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังจากสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับ จากช่องครับเลขเด่นสูตรหวยพารวยอาจารย์เป็นเงินเด้อครับเบอร์ไลน์ก็ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า แปด สามครับจะว่าขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมกันอย่าลืมตรงนี้ รับชมเพื่อเป็นแนวทางครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางครับ งวดที่ผ่านมาครับเด่นเก่ากับเด่นเก่าร่องซีครับมาถึงสองตัวพี่น้องครับในกลุ่มในไลน์พี่น้องครับในกลุ่มในไลน์ครับเด่น เด่นเก่าร่องซีครับมาทั้งสองตัวจะว่าเก่าสองเต็มเต็มพยายามเขาไปรับชมกันเอาครับในกลุ่มในไลน์นี่แหละ ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า แปด สามอ่ะครับ สำหรับคลิปนี้อันมารับชมอัน สูตรคำนวณลาวพัฒนากับเลขสี่ตัวครับเลขสี่ตัวงวดที่ผ่านมากับอัน สี่แปด เก้าสองกับเลขสามตัวแปดเก้าสองครับ เลขสองตัวบนเก้าสองครับเลขสองตัวล่างสี่แปดอ้าวเขามารับชมกันเนาะ สูตรแรกตัวแรกครับเลขสี่ตัวครับแปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสอง แปดบวกเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ดครับเก้าบวกสองได้เท่ากับสิบเอ็ดครับสองบวกเจ็ดได้เท่ากับเก้าครับเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปด เก้าบวกแปดได้เท่ากับสิบเจ็ดครับ ตัวแรกได้มาแล้วพี่น้องครับเลขเจ็ดเด้อครับเลขเจ็ดอ่ะกับตัวแรกได้เลขเจ็ด ต่อไปตัวที่สองครับเลขสามตัวแปดเก้าสองครับแปดบวกเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ดครับ เก้าบวกสองได้เท่ากับสิบเอ็ดครับเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปดอ่ะครับ ตัวที่สองได้ออกมาแล้วพี่น้องครับแปดเด้อครับแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดพี่น้องมากบ่ครับ บ่มากพี่น้องไปดูตัวที่สามครับตัวที่สามก็คือเก้าบวกสองได้เท่ากับสิบเอ็ดเด้อครับ กับสิบเอ็ดแล้วก็สิบสอง อ่ะกับสิบสอง ตัวที่ สามครับเลขสองครับ จังหวะอ่าน เจ็ดสองแปดสองพี่น้องมากกว่าครับพอมากพี่น้องไปดูรับชมตัวที่สี่ครับ สี่บวกแปดครับได้เท่ากับสิบสอง ครับสิบสอง สิบสองก็คือเลขสองพี่น้องครับเลขสองงวดนี้เลขสองจะว่าเด่นเหลือเกินครับเลขสองเด่นเหลือเกินเด้อจะว่า แต่ว่าเลขออกวันศุกร์ได้พี่น้องครับวันศุกร์นี่ครับวันศุกร์อัน กำลังวันคือเลขหก ครับ ครับ จะว่าเขามารับชมกันครับ นี่คืออัน เลขสี่ตัวงวดนี้ครับเจ็ด แปด สองสองครับเจ็ดแปดสองสองงวดนี้ระวังเบิ้ลไว้เด้อครับระวังเบิ้ลไว้ครับอาจจะเจ็ดเจ็ดแปดแปดสองสองนี่แหละหรือว่าหกหก เก้าเก้าสี่สี่นี่แหละจะว่างวดนี้ครับเนาะ เจ็ด แปด เจ็ดสอง แปดสองแล้วก็สองสองอ่ะนี่คือเด่น ต่อไป สามตัว เจ็ดสองสอง แปดสองสองแล้วก็ เจ็ด แปดสองอ่ะครับนี่คือสามตัว มาดูชุดกัน อ่ะชุดกันเด้อชุดกันได้แก่ครับมื้อนี้เลขออกวันวันวันศุกร์กับเลขหก หกสอง หกเจ็ด หกแปด หก แปด หกสี่ครับแล้วก็หกเก้านี่คือชุดกันครับ อย่าลืมพี่น้องงานทบมากกับเขาไปเอาในพญไปแต่เงินครับในกลุ่มในไลน์เขาไปเอา ก็แล้วกันครับขอพี่น้องมันมันโชคดีครับงวดที่ผ่านมาก็จะว่าอัน กับบ่ถึกแต่เสาหัวบ่ว่าจะว่าขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมครับ สูตรคำนวณลาวกับแนวทางลาวพัฒนากับประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง สองห้าหกแปดกับประจำวันศุกร์เด้อครับ ครับงวดที่ผ่านมา สี่แปดเก้าสอง ครับเลขสี่ตัวงวดนี้ได้แก่เจ็ดแปดสองสองครับงวดนี้ระวังกันเบิ้ลไว้พี่น้องครับกันเบิ้ลไว้ครับงวดนี้ครับ จังหวะชุดเด่นก็คือ เจ็ดแปด เจ็ดสอง แปดสองแล้วก็สองสองครับสลับสามตัวเจ็ดสองสองครับแปดสองสองแล้วก็ เจ็ดแปดสองครับ ชุดกันได้แก่ครับ หกสอง หกเจ็ด หกแปด หกสี่แล้วก็หกเก้าเด้อครับ หกสอง หกเจ็ด หกแปด หกสี่แล้วก็หกเก้าครับ อย่าลืมขอบคุณในไลน์ที่เขามารับชมกันครับขอมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปครับ อ่ะครับอย่าลืมอันสำหรับสมาชิกที่บ่ทันได้กดติดตามไว้ก็พยายามกดติดตามจะได้เห็นคลิปต่อไปครับอ่ะครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เด้อพี่น้องครับอ่ะครับเจอกันคลิปหน้าครับ ครับ ครับสวัสดีครับ